ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาห่อปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นอ่อ rice paper นะครับอ่าแผ่นข้าวนั่นเองนะครับแผ่นแป้งนะครับโอเคนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอาแผ่นแป้งไปแช่ในน้ำสักอ่าให้มันเปียกๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปอ่าเราก็อ่าเอาเส้นข้าวปุ้นหรือว่าเส้นขนมจีนนะครับท่านผู้ชมอ่าใส่ลงไปนะครับอ่าอันนี้เราก็มีฮอทดอกแล้วก็อ่า หมูยอนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วแต่ทุกท่านจะชอบอะไรนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับอ่าเราจะมีผมมีผักอ่าสลัดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อ่าอ่า อันนี้ก็จะเป็น สาหร่ายนะครับ โหระพานะครับใส่ลงไปนะครับ โหระพา ใส่ลงไปครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วแต่ท่านทุกท่านผู้ชมชอบนะครับถั่วฝักยาวนะครับท่านผู้ชมอ่า อันนี้ก็เป็นเอ่อผักชีฝรั่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นใบชะพลูนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วแต่ทุกคนนะแล้วแต่ทุกท่านชอบนะครับ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้รู้สึกว่า โอ้โหมันใหญ่เกินไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่รู้จะห่อได้หรือเปล่าโอ้โห อืม ลองดูนะครับท่านผู้ชมครั้งแรกนะครับ หัวใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมแหมออกมารูปร่างสวยงามทีเดียวเรียวเชียวเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนต่อไปนะครับ <laughs> เราก็จะมาหั่นเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าหรือว่าไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมจะ อืมจิ้มเป็นท่อนเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับอืมออกมาสวยสดงดงามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยดูสิโอ้ยมันแตกแล้วครับโอ้ อืม ราดน้ำจิ้มไปเลยครับอย่ารอช้า น่ากินทีเดียวเชียวเฮ้ย